โอเคขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านนะอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon 5 ใน อีกแล้วเหรอ วันนี้เราจะมาเล่น Street แต่ Street รอบนี้จะใช้รถอะไรวะเนี่ย เออวะ NSX ไหม หรือใช้ Mugen ดี นึกออกแล้ว วันนี้เราจะใช้ Honda ดีกว่า วันนี้ใช้ Honda บ้าง Honda ไม่ค่อยได้เล่นดูเลย แต่ ตัวไหนอะ โห เยอะเลยนี่หว่า ซื้อ Type R มาเล่นดีไหม หรือซื้อตัวนี้เหมือนกัน EK9 เอ้ย เล่น EK9 ดีกว่า ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ ส่วนเลื่อนลาย เน็ตตัวเองมันยังกากๆอยู่เหมือนเดิมเลย โอเค สีเหลืองก็ได้ 25,000แต่ไปเด้ เอาว่า โอเค ทีนี้ก็ เราจะแต่งกัน โดยเราจะทำอะไรกับมันดีวะ เครื่องก็น่าใช้เครื่องเดิมแหละ VVT ว่ะ Turbo Rally เมียวอะ ระบบ รอบนี้ฝืนตัวเองดีกว่า ขับหน้าแม่งเลย NA หรือ Single Turbo หรือ Supercharge อ๋อ ธรรมดาเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห มันเป็นกลางคืนนี่มองไม่เห็น โอ้โห มันคือมันมองไม่เห็นแล้วดิ เฉย ตัวไหนดีวะ เอาของจูนแล้วกัน เฮ้ย หรืออันนี้ดีวะ นี่ก็ได้ ลองดูก่อน เชี่ยมามืดอ่ะ ไม่เงย อุ๊ย อันนี้แล้วกัน ไอ้สปอยเลอร์ของจูน เรื่องแต่งรวมๆแล้วนะ อันนี้ก็ชุดนี้เลย อ๋อ ของจูนมีแค่กันชนหน้ากับสปอยเลอร์ แต่กูไม่สนใจ กูแต่งแบบนี้เลย ยางเอาเป็นนี่แล้วกัน ล้อ สอง อะไรวะ เมื่อกี้ 205 ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้ 235 ล้อ โอ้โห กดผิด ล้อแบบไหนดีนะ ล้อมันไม่รู้อ่ะจะเอาตัวไหนดีเหมือนกัน หาแบบ ที่แบบโดนๆก่อนนะ คือน่าจะเป็นแบบ TE37 อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันอยู่ไหนวะ น่าจะประเด็น ไอ้นี่ไง TE37 โอเค จัดเลยแล้วกัน สวยๆ ใหญ่ไปเลย ล้อหลังใหญ่สุดไปเลย เครื่องยนต์ก็ บอกเลยว่ารอบนี้เป็นโด เป็น SA เลยนะ เสียงมันก็จะดูดุหน่อย เพราะแต่คนนะเนาะ แต่รอบนี้ลองแบบ NA บ้าง นี่เลย ดูๆกันไป แหม เสียงเครื่องนี้ก็ดุใช้ได้ แต่ประเด็นมันกลางคืนไง มองไม่ค่อยเห็นเลย เปก็สูดไปเลย โชคตีให้สูด จัดไป เป็นคนชอบให้รถมาตีๆอ่ะ โลเคสใส่ไป โอเค จัดไปให้สุด เกียร์ มี street sport แล้วก็ race เอาแบบ race ละกัน รถคันนี้มันมีแค่6เกียร์ก็ปล่อยไว้งั้นแหละ ไม่ได้เน้น speed ด้วย อันนี้ขอใส่สปอร์ตแล้วกัน อ๋อไม่ได้เน้นแบบแข่งแบบ อะไรพวกนั้นอยู่แล้วด้วย ก็ต้องจัด โชว์ให้โลกรู้ โอเคทีนี้ไอ้เรื่องลายอ่ะมันโหลดได้ยังวะ ช่างเถอะ ทำเองก็ได้วะโอ้ย ทีนี้ก็มีกระโปรงนี่แหละ จะทำเป็นคาร์บอน เป็นลายเป็นคาร์บอน แบบเงาหน่อยดิ ล้อเป็นคาร์บอนแล้วกัน ดิสเบรกไม่เปลี่ยน กระจกชอบสีดำ โอเค ประมาณนี้แหละ จับว่าแจ่ม แต่มาเป็นกลางคืนไงเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แม่งสติจริงๆ ไอสัตว์ แม่งเอ้ย กลางคืนนี่กูด้วย โอเค พร้อมรวมพร้อมแล่น โห ออกมาที เชี่ยออกตัว ว่าจะออกได้ มันก็จะอืดหน่อยเพราะว่ามันนี่ รถขับหน้า ทีนี้จะมีสองอันนี้เลยนี้ก่อนเลย บอร์ดฟาส อันนี้มันจะเป็นแบบ
So I think Jay just wants to show you his new car,
เหมือน พวก โห เดี๋ยวนะกิโลเดียวเองเหรอ
although I have had a number of unknown callers asking about him.
มันเป็นเนื้อเรื่องเห รอ
What's he done this time?
เออว่ะมันเป็นเนื้อเรื่องอีกแล้วอ่ะ แต่อันนี้มี24อันด้วยนั้นดอไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปปลดล็อกอันสุดท้ายพอดี ตัวนี้เลย
Ramiro was saying the same thing.
4 กิโล
I'll give him the go-ahead for the marathon. There it is. Horizon Mexico is complete. How'd you feel?
Couldn't have done it without you, Haley.
<laughs> Well, obviously, but I couldn't have done it without you either, superstar. Nice work.
4 กิโลเลยเหรอวะ
All right, enough messing around. Let's get you into this Hall of Fame, shall we? Back on the road.
Let's do this.
โดดไปเลย <laughs> โดดอีกแล้ว โอ้โห เรามีลงสวยด้วย
Never been bigger.
เดี๋ยวหน้าย้ำหน่อยไม่เป็นไร
My friend.
At the roundabout, take the first exit.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอเคอะโอ้แต่มันระยะมันสั้นไปหน่อยวะ
At the roundabout, third exit.
นึกว่าจะขับรถชิลได้แต่ระยะทางมันตอนนี้มันสั้นไปหน่อย3 โลเอง แต่รถขับหน้าแบบ มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับรถหน้าขับหน้าด้วย หรือไม่ถูกกับรถขับหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คันนี้อยากลองพี่เลนไงขับหน้าแม่งเลย โอ้โห เพราะมันจะมีอาการดื้อๆของมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลองขับเล่นๆไปก่อนนะ โอ้โห แต่รถแม่งเลี้ยวแบบ กว่าจะเลี้ยวได้ก็เลี้ยวยากอยู่นะ องศาในการเลี้ยวมันค่อนข้างจะกว้างนิดนึงเพราะเป็นรถขับหน้าไง โอ้โห เยโด เดี๋ยวนะ เอาจริงดิ มันจะดิฟใส่แบบนี้เลยเหรอ รถมันขับหน้าด้วยเว้ย ไอ้บ้าเลย ข้างหน้าเลยเหรอ ไอ้ตรงนี้มัน Street Festival นี่หว่า โอเค ดูซิมันจะเป็นยังไง
Arrived at your destination.
โห จะสวยอยู่นะ ขนาดสภาพหน้าเละไปหน่อย โอเค แน่นอน มันก็ต้องซีวิตไทอาอยู่แล้ว มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โคตรสวยอ่ะ เอาโอ้ยเหี้ยเมาส์ <laughs> จริงๆนะ ถ้าสมมติจะมีอยากมีรถอย่างนี้สักคันเหมือนกัน
This is it. The marathon. The biggest street race we've ever built. Are you ready?
No <laughs> เฮ้ยหยอกหยอก โอ้โหเลยนะ ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย ถ้าจริงดิ เชียร์รถแต่ละคันนี่คือซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย รถกูนี่ซีวิกอยู่คันเดียวแม่งเลย โอ้โห ตายแล้ว แข่งกับซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว เพราะว่าไอ้พวกรถ street เขาไม่ได้จำกัดรถไงประเภทรถว่าจะเอารถแบบไหน โอ้ย ยกเว้นเวลาเล่นอีเวนต์นะ บอกก่อน จะแบบ เชี่ยใจเย็นนะ อุปสรรคในการเลี้ยวแม่งเยอะชิบหาย แม่งเอ้ย โอ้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 ปังไปดึงดอก เห็นไหมมันเลี้ยว นี่ขนาดรถแบบเลี้ยวแล้วนะ โอ้โห เฉียดเฉียด แซงละเด้อ แซงแมคคาเรนว่ะ ข้างหน้านี่เบรกเลย โหรอบแม่ง รอบแบบ ไอ้นี่มาก โอ้โห มันยากอยู่นะ ขับรถด้วยล้อหน้า โอ้โห เชี่ยมาแซงกู เชี่ยเจอโค้งนี้เข้าไป แทบร้อง รอบมาแบบจัดมาก หาติด อุ้ย โค้ง เชี่ยรอบอย่าเพิ่งจัดดิ อย่าเพิ่งฟรี รอบมันไม่ได้จัดมั้ง เหมือนล้อฟรีมากกว่าเนี่ย โอ้โห แม่งดูมัน จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย เชี่ย แล้ว โอ้โห ดูมัน แม่งทางวิ่งคือแบบ สตรีมาก เฮ้ย ชิต รอด รอดอยู่ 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 โอ้โห แม่รถ ไป เฉยเดี๋ยวนะ KTM ก็จะแซงกูอีก 24% อยู่เลยโอเคยังได้อยู่แต่รถหน้ามันเริ่มฉีกกูแล้วเนี่ย บ้าบอไม่ยอมหรอกนะอุ๊ยเกือบละ โว้ เฉียดเฉียด เดี๋ยวนะทำไมไฟข้างหน้ามันจ้าจังวะ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหได้อยู่ เชี่ยแซงไปได้ไงวะ เอาวะ ข้างหน้าเป็นแมคคาเรนเหรอเฮ้ย มาเดี๋ยวดันแมคคาเรนให้ดูเลย โอ้โอ โอเคก่อนจะดันอ่ะกูคุมรถให้อยู่ก่อน เอ้ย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 เออใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ โอ้โหแม่งทอยาแล้วฉีกว่ะเฮ้ย ไม่ยอมหรอกนะ เชี่ย ได้ไหม เฉย ดูภายในดิโอ้โหภายใน ไม่จมมิดแล้วอ่ะไอเลกิโลอ่ะ เฉยจมมิดแล้วอ่ะ ไม่สนใจกูไม่สนใจกูจะต้องแซงให้ได้ เฉย ลัดเลยแล้วกัน <laughs> แม่งแหกไปเฉย พูดไกลอยู่นะ แม่งไกลทุกอันจริงๆเรียบร้อยแซงแมคคาเรนได้แล้ว เชี่ยแต่รอบแม่งจัดมากเลยนะคันเนี้ย โอ้ เอ้ยเชี่ยเบรกบออยู่แล้วโอ้โห เบรกไม่อยู่ สไลด์ไปสักไกลเลยดอก โอเค Let's go เฮ้ยเบาเบาเบา โอเคไปต่อเลย อู้ พลาดนิดหน่อยจะบานกลาง โอ้โหดูแม่งกว่าจะเลี้ยวแต่ทีแบบเกรงใช่ไหม เดี๋ยวจะเรื่องเบรกอีก โอเคยังดีที่มันยังแบบห่างๆอยู่ ซึ่งก็ดีแล้ว โอเค ได้อยู่ โอ้โห ชิบหายละ ทางตรงแบบนี้กูจะรอดไหมเนี่ย หวังว่าพวกมันคงไม่ติดตามมานะ อืม อืม โอเค มันก็เริ่มฉีกๆอยู่นะ ซึ่งก็ดีละ โอ้โห ภายใน เสียงภายในแบบ ได้อยู่นะ เชี่ยโค้ง โอเค โอ้ ตรงนี้พอหน่อยก็ได้วะ โอ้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  โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แข่งไปแล้วทึกไปชิบหาย โอ้โห ควันนี้ขโมงเลยเวลาเลี้ยว เอาเว้ย เชี่ย รถ โอ้โห หลบได้เว้ย เออ เริ่มละ เริ่มจะฉีกไกลๆละ ซึ่ง โอ้โห ก็เป็นเรื่องที่ดี เออ รอบไม่โคตรจัดอะ รอบมันจัดหรือล้อมันฟรีกันแน่วะเนี่ย ควันนี้ขโมงโฉงเฉงเลย อื้อหือ โอเค ได้อยู่ เชี่ย รถมันก็จะฟรีไปไหนเนี่ย เบรก เบรก รอบแม่ง รอบเครื่องคือมึงแบบ เหี้ยมิดดาก รถขับนานมันก็จะประมาณเนี้ย เชี่ยแมคคาเรนแม่งตามมาแล้วอ่ะ 80% แล้ว โอ้โห โอ้โห สะพาน เกือบไปแล้ว ควันนี่ขโมงชงเชงเลย เชี่ยแมคคาเรน มาเริ่มติดตูดเราแล้ว เออ ได้อยู่อ่ะ เชี่ยแหก เชี่ยติดตูดแล้ว เชี่ยตีตูดแล้วมาแล้ว โอ้โหแหกด้วยตรงนี้ขอบใจ ไม่เว้ย เชี่ยแม่งแหกเฉย ต้องแซงแม่งคืนให้ได้ โอกาสนี้แหละ กูเบียดเลยนะกัน เชี่ย ทางตรงตีคู่นี่คือโดนแมคคาเรนฉีกได้อีกนะเนี่ย 92% แล้วนี่ 93% แล้ว โอ้โหขอบคุณมากเอ้ยข้างหน้าเส้นชัยแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหมาเป็นดง เชี่ย อย่าพลาดนะหลังจากเนี้ยอย่าพลาดเลยเดี๋ยวทางตรงด้วย เชียร์เริ่มฉีกแล้วเริ่มฉีกแล้วเริ่มฉีกแล้ว เยโด เฮลเย่ โอ้โห เกือบ10 นาทีแม่เศร้าโอ้ย เชี่ยเอ้ยรถซิ่งในดงรถซุปเปอร์คาร์ไอ้สัตว์ แต่ละคัน แม่งเอ๋ย เหนื่อยเลย เหนื่อยจริง อ้าว
Street Scene Boss of Horizon Mexico! I knew you could do it! You're one of the best street racers at Horizon!
ว้าว โอ้โหดูแม่งกดรอฟรี อาจจะทีแม่งโหลดว่าเขาจะทันนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันกูก็งงกับมันเหลือเกิน โอ้ ว่าจะแก้แพทสักทีวันนี้ รอ adjective อยู่เนี้ย ประสาทจะโอ้ เราจะบอกเลยประสาทจะแดกไม่งั้นทีแม่งโหลดไม่ทันแล้วก็ปั้งเป็นหนึ่งดอก นี้เฟสติวัลมันจะได้รถด้วย อันนี้ได้ของ อ๋อเมื่อกี้ได้รถอ่ะอันนี้ก่อน ไอ street ได้รถ อ๋อเซริก้า เป็น ST185 โอเค แล้วก็ไอตัวนี้ของนี้หน่อย ทีนี้ก็แล้วก็มีของตรงนี้แล้วก็ของตรงนี้ อันนี้2อันเลย โอเค อันนี้ท้าทายหรือเปล่า ไม่ใช่ ไหนเอ่ยไม่ใช่ อ๋ออันนี้อันหนึ่ง เฮ้ยนี่ได้รถ <laughs> มินิด้วยว่ะ ชนะอ๋อต้องชนะถือได้รถมินิเฮ้อเฮ้อเฮ้อชนะได้ก็เหี้ยแหละ <laughs> เหี้ยเหมือนชนะง่ายอ่ะ ไม่เกิดที่ก็โดนเขาตบไปว่าเล่นอย่างชิบหาย วินแรกนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปหน้าก็ เดี๋ยวจะมาไล่ล่ารถ part 2แล้วกัน เป็น special ซึ่งมีทั้งหมดกี่อันว่า1 2 3 4 5 6เอ๊ะมันต้องมี7ดิ นั่นแหละอันนึงมันหายไปไหนเว้ยงง อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าอีกอันนึงมันหายไปไหน เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part หน้าแล้วกัน เป็น special คลิปนี้อาจจะ สั้นหน่อยๆเอ้ยหมุน spin หน่อยก็ได้มั้ง อันนี้พาไม่ ไม่มีอะไรแล้วก็หมุน spin อันนึง ไอ้เหี้ยฟ้ากระจีเลยสัตว์ ไปขอบคุณมาก โอ้ยแม่งชีวิต อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห spin ธรรมดาเอาไว้เพียงเท่านี้โอ้โห แล้วเจอกันใน part หน้าไปละ